โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ เอา เอาเสียงอะไรวะ ก็เพิ่งล้างรถเสร็จนะครับ ก็ถ้าทุกคนติดตาม TikTok ผมอยู่ <laughs> ผมก็เพิ่งล้างรถไปเมื่อ สองสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็ มาขายของอีกแล้ววันนี้ พอดีว่าพี่ชายผมเป็น คนขายอยู่นะครับ แล้วผมก็กำลังจะเป็นตัวแทนอีกไม่ช้านะครับ เป็น น้ำยาเคลือบสีรถนะครับ เคลือบได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ รถสี่ล้อได้หมดเลยนะครับ รถถังก็ได้มั้ง รถถังรถถังเรือดำน้ำก็ได้ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เห็นแสงไหม อ่า พอดี GoPro สี่มันรายละเอียด มันไม่ค่อยสู้พวก เจ็ดแปด อะไรแบบนี้นะ ก็พอใช้งานได้ เออ โอเค มา เรา ก็จะมา ให้ดูเลยนะครับว่ามันเงาขนาดไหน แล้วก็ตอนผมล้างรถนะ น้ำนี่ แทบจะไม่แบบว่า คือไม่ไม่ไม่เป็นแบบว่า ไม่เกาะมากอะ่ะ มันไหลลงเลยนะ เวลาเราขี่เร็วๆอะ่ะ สมมติว่าวันนั้นที่ผมไปทริปฝนตกนะครับ แล้วก็ มีพวก หยดน้ำอะไรต่างๆเนี่ย พอเราขี่ปุ๊บ มันจะไม่เกาะแบบเกาะเป็นคราบนะครับ แห้งเป็นคราบ อันนี้มันจะแบบไหลออกไปเลย ไหลลงไปข้างล่าง ไหลลงไปแบบเนี้ย คือนอกจากมันจะช่วยเคลือบสีรถนะครับ มันยัง ช่วยทำให้แบบว่าน้ำไม่เกาะมากด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วผมก็จะมาบอกราคานะว่ามันเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเคลือบสีรถนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็แถม นี่เลยผ้าผ้าอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวขอวางก่อน โอเค โอเค นี่ผ้า เป็นผ้าสำหรับเช็ดโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ โอเคเลยนะ ผ้าทั่วไปนะฮะ เช็ด โอเค เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ เพราะว่ามัน มันอยู่ทางนู้น เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเอาผ้า ไว้ตรงนี้ก่อน โอเค มา เราไม่มีพิตตี้เนาะต้องหาพิตตี้ หาพิตตี้มา หาพิตตี้มาเช็ดรถโชว์อะไรเงี้ย ไม่เอาจ้างแพง มา ผมจะถือมือหนึ่ง โอเคกล้องสั่นหน่อย มา เดี๋ยวเดี๋ยว ฝุ่นเยอะจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคปัดฝุ่นออกก่อน ล้างเมื่อกี้เองจอดลืมคลุมผ้าก็ อ่ะซะเต็มเลย อันนี้ อันนี้ฉีดจริงๆนะฉีดจริงๆนะไม่ได้ ตัวเดียวกันนะครับไม่ใช่คนละตัวนะ ตัวเดียวกันนี่ตัวเดียวกันเลย นี่เห็นไหมแค่ตัวมันมาเสริมตัวฉีดเข้ามา เพราะว่าอันนี้มัน เอาง่ายเป็น เป็น ผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่เลยตอนนั้นที่ยังไม่มีโลโก้นะครับเพิ่งอันนี้เพิ่งทำโลโก้โอ้แสงมันแยงตาอันนี้เพิ่งทำโลโก้นะครับก็เลยเพิ่งอันนี้คือไม่ได้แกะเลยเอามาเป็นตัวโชว์เฉยอันนี้คือตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันกับตัวนี้เลย มา ลองเช็ดเลยปื๊ด ปื๊ด อ่า ยิ่งเช็ดยิ่งเงานะครับผมพอเราเช็ดเสร็จใช่ไหมเราก็สลับผ้าไปตรงที่มันไม่เปียกนะครับแล้วก็เช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งมันจะได้ไม่เป็นคราบนะครับผม ขายของเก่งยิบหายเลย <laughs> ขายของเก่งอ่า เราจะให้ดูความเงา เห็นไหมเงา มันช่วยแบบว่าเวลาเราขับรถตากแดดอะไรเงี้ยฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะช่วย ป้องกันสีรถเราด้วยนะครับเราเช็ดเสร็จใช่ไหมล่ะ เราก็ฉีดเรื่อยๆนะครับ เอาที่แบบว่าเอาเราสัมผัสมือว่ามันลื่น นะ อ่าถ้าโอเคเราพอใจมันลื่นนะ พอว่าเอ้ยตรงนี้เงาแบบลื่นด้วยเออเราก็ไม่ต้องเช็ดต่อนะครับ หรือว่าจะเอาผ้าแห้งก็แบบสลับผ้าแห้งเช็ดเรื่อยๆก็ได้เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นคราบนะครับ เวลาเราเห็นแสงแดดอะไรเงี้ยมันจะเป็นคราบเยอะ มากนะครับ ประมาณนั้น คาร์บอนก็ฉีดเงานะมา เอ้ยคาร์บอนไม่ได้ฉีดเลยเมื่อกี้ ไม่ต้องสงสัยนะครับมันเป็นคราบ เอ้ยไม่ใช่เป็นคราบมันเป็นรอยอยู่แล้ว คาร์บอน ฉีดเช็ดฉีดเช็ดฉีดเช็ดไปเลย ช่วง ช่วงโควิดเราก็ ขายของเก่ง ขายของเก่งจริงๆ เพราะว่าเราออกไปไหนไกลไม่ได้ เรื่องมันเศร้า อ่าประมาณนี้นะฮะก็เงาเงาวิบวับเลย นี่เห็นไหม มาอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ อันนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์ ขายของเองล้วนๆ ถ้าถ้าพี่พี่เจ้าของแบรนด์ดูอยู่ก็ นะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ผมก็เช็ดทั้งคันเลย เช็ดทุกจุดนะครับ นี่แฟริ่งข้าง ด้านหน้า ส่วนส่วนมากสติกเกอร์มันจะไม่ค่อยเงาสู้พวกเนี่ย พวกสีแบบเนี้ย มันก็จะเงานะครับ เนี่ยพวกแบบเนี้ยมันจะเงามาก เออ มันจะเงามาก ถ้าเราเช็ดเนี่ยมันจะเงา เงาวิบวับเลย แต่ถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์นะครับ มันมันไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ สำหรับรถที่แว็บสติกเกอร์แตกมันก็ช่วยนะ เวลาแบบว่าฝนตก ก็อย่างที่บอกมันจะได้ น้ำไม่เกาะนะครับ ไหลลงไปข้างล่างเลย เวลาลม อะไรลูกมาช่วยขายของเหรอ ฮะ อ้าว เดินหนีกูด้วย เมิน
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เออ หมายังเมิน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาที่เฟซผมได้เลยนะครับ ขายของ ขายของ นี่ Ceramic Wax นะครับผม อืม ก็ รูป รูปทุกรูปที่ผมถ่ายออกมาสวย เพราะว่า นี่แหละ ผมใช้นี่แหละเช็ด นะครับ นี่ มีขัดยางด้วยนะ เดี๋ยวไปเอาขัดยางมาให้ดูดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็มีน้ำยาขัดยางด้วย นะครับผม พี่แก้วน้ำยาขัดยางเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบบาทนะครับผม นี่ ขัดได้หมดเลย เอ้ย ขัด ตรงข้างๆนะครับ มันจะได้เงาๆ ซึ่ง ผม จริงๆผมไม่ค่อยขัดนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดผมแบนโค้งนะครับ ถ้าเกิดมันมีน้ำยามันมันลื่นไง มันอาจจะโดนขอบๆ มันจะลื่นนะครับ แต่ผมว่าเหมาะกับรถใหญ่ ซะมากกว่า ถ้าจะให้เช็ด แต่ถ้าใครเอาแบบต้องการเนียบๆนะ ต้องการเนียบๆแบบ เออ แบบ ให้มันเงาเวลาถ่ายรูปรถอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แบบนี้แหละดีที่สุดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูรถ นี่ อ่ะ อันนี้ของพี่ชายผม เงาไหม อันนี้คือพี่ชายผมใช้นะ ข้างๆขอบเห็นไหมมันจะเงา น้ำยายังติดอยู่เลย เออคือนี่แหละ เห็นไหมมันจะทำให้มัน แต่ผมว่าที่ผมสัมผัสนะที่ผมพูดไว้ว่าเมื่อกี้มันเหมือนจะลื่นใช่ไหมไม่ลื่นเว้ย เออว่ะ เนี่ย ไม่ลื่นนะ เออว่ะก็เช็ดมอไซค์ได้นี่ว่ะ นึกว่ามันจะลื่นเหมือนที่เคยใช้ของของแบรนด์อื่นมา เออมันจะดูลื่นยังไงไม่รู้อ่ะกลัวมันลื่นขอบยางนะครับก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ อันฉีด เอ่อ ฉีดรถนะครับฉีดเคลือบเงา ฉีดให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าไงดูแล ดูแลรถอ่ะเอออันนั้นมันร้อยห้าสิบแถมผ้านะครับอันนี้ก็ ใช้เช็ดยางนะครับขอบยาง ห้าสิบบาทเองนะครับก็ ถูกๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ผมผมจะทิ้งเฟซผมไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมา ได้นะครับผม เดี๋ยวจะส่งให้เลยอยู่ต่างจังหวัดก็จะส่งให้ได้นะครับผม ไปถ้าใช้ดีแล้วก็มารีวิวให้ฟังด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมว่ามันโอเคแล้ว นะครับใช้ดีใช้ดี ชิวก็เช็ดได้นะ เช็ดได้หมดเลย ในชิ้นส่วนรถทุกอย่าง อืมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมไปอุดหนุนผมด้วยแล้วก็สติกเกอร์ด้วยนะสติกเกอร์ช่องผมด้วยเอออย่าลืม ไป งั้นลาไปก่อนสวัสดีครับ